ธุ ขอสามตัวตรงเด้อ ขอให้ขับดีๆ ขับหมานๆ ไปใดมาใดขอให้คุ้มครอง ขอให้คุ้มครองปลอดภัย อย่าได้มีอันตราย อย่าได้มีอุบัติเหตุเด้อ มื้อนี้มื้อวันดี วันดี แล้วก็ขอให้มันหมาน ให้โชคให้ลาภ ให้หมาน ไปใดมาใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็ขอให้อย่าได้มีอุบัติเหตุตามท้องถนน ไปไสมาไสก็ขอให้อยู่รอดปลอดภัย แคล้วคลาดทุกสิ่งทุกอย่าง สาธุ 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 เอ้า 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 Papa, I give to Dad.
I driving, huh?
I give to แม่ย่านาง
I driving.
เอาผัวข่อยแม่เบิ่งพี่น้อง ข่อยสิไหว้รถ เบิ่งผัวข่อยมายืนกินแอปเปิ้ล ยืนกินน้ำแดงเสยว่าซั่น
I driving.
I give to แม่ย่านาง แม่ย่านาง give me lottery.
I give you money for lottery.
<laughs> I give no Papa.
Okay.
<laughs> Papa. <laughs> ไปจ้อย เปิดอัดลาดมาที่นี่พี่น้อง โอ้ย เบิด มื้อนี้มื้อดีเบิดข่อย เบิด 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 บ่เหลือแล้ว ไปแล้ว ลอตเตอรี่ข่อย โอ้ย ตาย แม่ย่านางข่อยบ่มีแล้ว ไปเบิดแล้ว บัดที่นี่เบิด ตาย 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 ผัวเนาะผัว ห่วย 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 นี่ละ ฝรั่งเขาบ่เชื่อพี่น้อง